สวัสดีค่ะทุกคน ได้มีโอกาสใช้งานแอปพลิเคชัน I am อีกครั้งนะคะ ในฐานะ ผู้จัดการวงชิไฮนินนะคะ ก็ มีเรื่องด่วน นะคะ อยากจะ มาประกาศให้ทราบกัน แล้วก็ อันนี้ก็ผ่านการคิดกันมาหนักมากๆแล้วจริงๆนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็ใช้ในนามเรื่องด่วนจริงๆเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องจำเป็นจะต้องประกาศแล้วก็แจ้งชี้แจงให้ทราบพร้อมกันนะคะ ก็เลยอยากจะ มาเป็นการไลฟ์บอกทุกคน ก่อนนะคะ <laughs> ก่อนที่จะมีการประกาศใดๆออกไป รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับ งานอีเวนต์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทำไหม สวัสดีทุกคนค่ะไหม
สวัสดีค่ะ หนูยังไม่
นานาค่ะ น้องนานา BNK48 นะคะ เจน 5 นะคะ มีเรื่องที่น้องจะมาประกาศวันนี้นะคะ
ดิฉันนางสาวนานา โกโตะขอประกาศจบการศึกษาจาก BNK48 ค่ะ
ยังไม่นิ่ง
เนื่องจาก หนูได้มี ได้ทำการ ทำผิดกฎของวงไป ได้ขอออกจาก BNK48 ค่ะ ก็ เป็นเวลาเกือบจะครบ6 เดือนแล้วที่หนูได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BNK48 รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ครั้งหนึ่งของหนูได้เข้ามาเป็น BNK48 ตั้งแต่เข้ามาหนูไม่เคยเสียใจเลยสักวันที่ได้เข้ามา หนูมีแต่ภูมิใจในตัวเองแบบดีใจมากๆที่แบบครั้งหนึ่งในชีวิตของหนูได้อยู่ใกล้พี่เชอร์ขนาดนี้ อยากจะ ขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆอย่าง ขอบคุณพี่พี่ staff พี่พี่ทีมงาน ขอบคุณพี่พี่ member ทุกคน ขอบคุณทั้งพี่เชอร์ทั้งผู้ใหญ่ ที่ทำให้หนูได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ขอโทษค่ะ ในสิ่งที่หนูได้ทำผิดพลาดลงไป มันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ ของหนูเหมือนกันค่ะ หนูจะเรียนรู้มัน ถึงตอนนี้หนูก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในสิ่งที่หนูทำลงไปแล้ว ขอโทษ ทุกคนค่ะ แล้วก็ขอโทษในทุกๆอย่างที่หนูได้ทำลงไป ขอโทษค่ะ จะไม่ได้ หนูยุติการเป็น member BNK48 ในวันที่ 31 สิงหาคมค่ะ และไม่ได้เข้าร่วมในงานจับมือ แล้วก็ meeting ออนไลน์ ด้วยค่ะ รวมถึงเพลงเดบิวต์ของ Gen 5ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ฝากพี่ๆ Gen 5ด้วยนะคะ กับเพลงมิราอิโตะ ทุกคนตั้งใจซ้อมกันมากๆกับเพลงนี้ ขอฝากด้วยค่ะ
ก็เป็นการตัดสินใจที่ลำบากมากนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนรับทราบว่าน้องได้รับการให้อภัยนะคะ แต่ว่าก็เป็น ผลที่ ค่อนข้าง ร้ายแรงพอสมควรจริงๆ ก็น้องจะต้อง ไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ครั้งนี้ เรียกได้ว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของน้องจริงๆ แล้วก็น้อง จะปรับปรุงในครั้งต่อไป คิดว่าหวังว่าจะไม่มีการเพิ่มเติมในการไปกดดันถามหรือว่าพูดคุยกันนะคะ ต้องขอความกรุณาในตรงนี้ด้วยจริงๆ เป็นเรื่องที่ พวกเรา ไตร่ตรองกันมาอย่างหนักมาก หนักมากจริงๆหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็เพื่อ ตัวน้องเองแล้วก็เพื่อ ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นต้องเป็นแบบนี้จริงๆขอความกรุณาไม่สอบถามเพิ่มเติมนะคะถือว่าเรา จะให้น้องได้ไปเริ่มต้นใหม่อย่างดีที่สุดนะคะ มีเรื่องที่ผิดพลาดร้ายแรงจริงๆก็ขอให้รับทราบกันเพียงเท่านี้ นะคะต้องขออภัย ที่มีการประกาศกระทันหันรวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงในกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ที่ได้ ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย ก็เลยจะต้องมา ก็เลยต้องมาประกาศตรงนี้ให้รับทราบพร้อมกันนะคะ ก็พี่ก็ขอให้นานาโชคดีใน ทุกๆอย่างที่จะได้ทำหลังจากนี้รวมถึงเป็นกำลังใจให้ในทุกๆเส้นทางในอนาคต พี่ก็เชื่อว่าหนูได้รู้แล้วจริงๆแหละเป็นความผิดพลาดครั้งแรกแต่ว่าเป็นครั้งใหญ่ สุดๆก็เลย นะคะ จำเป็นจะต้องมีผลกระทบเกิดขึ้นจริงๆค่ะ เก่งมากวันนี้ถือว่าน้องเก่งมากที่มาพูดตรงนี้ อย่างยอมรับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นฝากทุกคนเป็นกำลังใจในเส้นทางอื่นๆของนานาต่อไปด้วยนะคะ <laughs> คิดว่าคงไม่ได้มีโอกาสล่ำลากัน มากมายไปกว่านี้นะคะยังไงก็ให้นานาได้พูดถึงแฟนๆ
ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่า ติดตามหนูมา ตั้งแต่แรกหรือว่าเพิ่งมาติดตามหนู หนูก็ ขอโทษที่ ทำให้ผิดหวัง
ไม่มีใครผิดหวัง มีเรื่อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้
หนู สัญญาว่ามันจะไม่มี หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกจะไม่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ก็ขอบคุณที่ ฟังดูค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องต่อไปด้วยนะคะ ไงก็ ขอบคุณที่สละเวลาทุกคนเข้ามาและมีการ ชี้แจงกระทันหันกันในวันนี้นะคะ ต้องขออภัยในการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ด้วย ขอบคุณทุกคนสำหรับความเข้าใจแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับนานาหลังจากนี้ต่อไปกัน ก็วันนี้ก็ มีเรื่องประกาศเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับฟังกันในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขออนุญาต จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ